เซ็นค้ำประกันหรือเซ็นกู้ร่วมไปนะครับพอถึงเวลามีปัญหากันจะขอถอนได้หรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องค้ำประกันเรื่องของกู้ร่วมเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ผมมักจะเตือนอยู่ตลอดเลยนะครับว่าเอ้ยอย่าไปค้ำประกันให้ใครหรือว่าเรื่องของการกู้ร่วมเนี่ยคุณต้องมั่นใจจริงๆครับว่าจะเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆนะครับถึงจะมีการกู้ร่วมกันนะครับ ไม่มีการเลิกลากันเพราะว่าเป็นปัญหากันหลายคู่แล้วนะครับเวลารักกันชื่นมื่นเนี่ยนะครับกู้ร่วมกู้บ้านกู้คอนโดใช้ชื่อร่วมกันเนี่ยนะครับพอถึงเวลาแล้วเลิกรากันเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินนะครับหรือการที่จะแบ่งกันเนี่ยเพราะการถอนเนี่ยโอเคว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันทำได้ครับในทางกฎหมายแล้วเนี่ยทำได้นะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับการที่จะไปขอถอนจากการค้ำประกันถอนจากการกู้ร่วมมันต้องให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งยินยอม หรือคู่สัญญาทุกฝ่ายยินยอมนะครับคุณจะมายินยอมคนเดียวแล้วไปขอถอนไม่ได้ครับเพราะว่าคู่สัญญาของคุณเป็นใครครับส่วนใหญ่มันเป็นแบงค์ครับแบงค์ต้องยินยอมครับ การที่จะทำให้แบงค์ยินยอมต้องทำยังไงครับถ้าเป็นผู้ค้ำประกันคุณก็ต้องหาผู้ค้ำประกันรายใหม่หรือถ้าเป็นผู้กู้ร่วมคุณก็ต้องหาคนกู้ร่วมรายใหม่แล้วก็ต้องให้แบงก์เขายินยอมในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาให้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าสามารถทำได้ตามเงื่อนไขของทางแบงก์นะครับเขาก็อาจจะดำเนินการแก้ไขให้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญาก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าหนี้เป็นหลักนะครับหรือคู่สัญญาที่เป็นธนาคารเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละธนาคารก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องสอบถามในส่วนของรายละเอียดเป็นเคส by เคสไปนะครับผม